สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสมุดบันทึก สาม ปีและ ห้า ปีที่มีในมือนะคะ เราเคยมีคลิปที่เล่าถึงสมุดบันทึกเล่มนี้ไว้แล้วนะคะ เป็นสมุด Hobonichi ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปีนี้ปีสุดท้ายแล้วนะคะ สองพันยี่สิบสอง นี่ก็ใช้มา สี่ ปีครึ่งละ แต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงเล่มนี้กันแล้วนะคะ เพราะว่าก็เคยคุยกันไปแล้วแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ หาดูได้ ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเล่มอื่นๆบ้างที่เราแอบซื้อเก็บไว้ไม่ยอมใช้สักทีนะคะ สองเล่มแรก สองเล่มแรกเป็น ห้า ปีเหมือนกันนะคะ จากมิโดริค่ะ เราชอบการดีไซน์สไตล์แบบนี้มากๆเลยอะมันดูแบบเหมือนเป็นสมุดโบราณเนาะ ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันนะ ของมิโดริเนี่ยเขาก็จะมี สาม ปี ห้า ปี แล้วก็มี สิบ ปีเลย
เรามาเริ่มที่เล่มนี้กันก่อนนะคะ เป็นสีเขียวสมชื่อมิโดริเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสมุด ห้า ปีไดอารี่ที่ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของมิโดริค่ะ จัดทำมาเป็นคอลเลกชันพิเศษเลยค่ะ เล่มพิเศษเล่มนี้นะคะ ก็จะมีคอนเซปต์ของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นคือในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีประตูที่หลากหลายบานประตูที่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสมุดกันดีกว่าค่ะว่ามันไม่เหมือนกันยังไงนะคะ
ก็จะเห็นกุญแจเนาะ แล้วก็มีสตาร์ท มี end นั่นก็คือให้เราเขียนปีนั่นเอง เพราะว่ามิโดริเขาไม่ได้กำหนดปีนะคะ ทีนี้เขาก็มีแอปด้วย เราก็โหลดแอปมาใช้ได้นะคะ ลักษณะของแอปและสมุดเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะคะ อ่าพอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าที่เราจะเริ่มเขียนกันแล้วนะคะ นี่เห็นกุญแจไหมคะค่ะ ตรงเนี้ยนะคะในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีกุญแจ เดี๋ยวหยิบสมุด Hobonichi มาเปรียบเทียบกันนิดหนึ่งนะคะ Hobonichi ห้า ปีเนี่ยเขาจะเป็น หนึ่ง วัน หนึ่ง วันของเขาจะใช้ได้สองหน้านะคะ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ห้า ปีนะคะ ด้านขวาจะเป็นหน้าว่าง ซึ่งเราสามารถจะแปะรูปเขียนอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ มันก็เลยทำให้สมุดค่อนข้างหนานะคะ ทีนี้ของมิโดริเนี่ยเขาก็จะมีแค่ หนึ่งหน้า หนึ่งวันนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าคู่ของเขาก็จะเป็นสองวันนะ กระดาษของ Hobonichi กับมิโดริเขาก็แตกต่างกันนะคะ ของโฮโบเนี่ยเขาจะบางกว่า ส่วนของมิโดริเขาก็จะหนากว่านะคะ มาดูรายละเอียดในแต่ละหน้ากันนะคะ ก็จะมีความคล้ายๆกับโฮโบอยู่นะ นั่นก็คือ หนึ่งวัน หนึ่งหน้าแบ่งไป ห้า ปีนะคะ ปีละ ห้า บรรทัดเนาะ แล้วก็บรรทัดที่ใช้เนี่ยก็ใช้เป็นแบบลายนะคะ ช่องก็ห่างอยู่เหมือนกันนะ เขียนได้วันละแค่ ห้า บรรทัดเนาะ แต่ของโฮโบเนี่ยจะเป็นแบบกริดนะ เขียนได้ แปด บรรทัด
แล้วก็ช่องของโฮโบมันเล็กมากนะคะ พูดถึงปีนะคะ ปีของโฮโบเนี่ยเขาก็ระบุมาชัดเจนอย่างที่บอกเนาะ ปีไหนถึงปีไหนนะคะ แล้วก็พิมพ์ปีมาให้เรียบร้อย อันนี้ของโฮโบ สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะ ส่วนของมิโดริอ่ะ ก็คือไม่มีนะ ให้เราเขียนเองทั้งปี แล้วก็มันจะมีวงเล็บก็คือเหมือนกับให้เราเขียนวันนั่นแหละ อ่ะ แล้วพอเปิดมาในเดือนถัดๆไปนะคะ ก็จะมีรูปประตูในแต่ละเดือนที่ต่างกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเออเขาก็มีคอนเซปต์ของเขาเนาะอะไรอย่างนี้ เห็นไหมคะ เดือนที่สามก็เป็นประตูอีกแบบหนึ่งนะคะ อ้อ แล้วก็มีที่คั่นหน้ากระดาษให้ด้วยนะคะ สองเส้นนะคะ ก็ น่ารักน่าใช้เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรา อ๋อ ยังไม่จบนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง คือเปิดมาเนี่ย เดือนอันนี้ข้ามไปค่ะ มันจะมี prologue ขึ้นมาก่อนในแต่ละปีเนาะ ให้เราเขียนเหมือนกับว่า เฮ้ย ปีนี้เราจะเริ่มอะไรดี เปิดเรื่องนะคะ แล้วพอหมดปีเนี่ยก็มี epilogue นะคะ ก็คือเป็นบทสรุปว่า เฮ้ย ในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีหน้าที่เป็น personal memo นะคะ ก็เขียนป้าย สวยงามเลยทีเดียว ปกนี่ก็แบบดูหรูหราคลาสสิกมากๆนะคะ แล้วก็มีกล่องเก็บให้ด้วย ก็จะทำให้รักษาลักษณะของสมุดไว้ได้ใน ในแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่อ้วนตุ๋ยแบบ <laughs> โฮโบ มาต่อที่อีกเล่มนึงนะคะ สีแดงแบบเบอร์กันดี แบบแดงแบบเลือดเลยนะคะ ชอบนะคะ เป็นบ้าค่ะ ซื้อมาสองเล่มนะคะ สีเขียวเล่มหนึ่งเป็น limited และก็สีแดงเล่มนี้ก็เปิดมาไม่ต่างกันนะคะ มีให้ start end เหมือนกันนะคะ แล้วก็เปิดมาเหมือนกันเลย ลักษณะสมุดแต่ว่าสมุดสีแดงอันนี้ก็คือเขาขายทุกปี ขายเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ก็มีแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงที่เปิดเดือน January มาเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับว่ามีหน้าให้เราเขียนสรุปสั้นๆ สั้นมากๆในแต่ละวันนะคะ วันที่หนึ่ง สอง สาม มีเหตุการณ์อะไรพิเศษก็เหมือนกับโน้ตสั้นๆไว้นะคะ สำหรับหน้าที่เขียนบันทึกปกตินะคะ ก็เหมือนเล่มสีเขียวเลยค่ะ ก็คือหนึ่งหน้าหนึ่งวัน แต่มีห้าปีนะคะ เทียบกันดูนะคะ เล่มสีเขียวนี่กระดาษจะดูแบบนวลๆนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ เป็นสไตล์ของมิโดริอยู่แล้วนะคะ อ่า สองเล่มเหมือนกันเป๊ะเลย สีแดงสีเขียวสวยงาม สันปกสวยงาม เหมาะแก่การว่าเอาไปวางบนชั้นหนังสือสวยหรูนะคะ ก็ เนื่องจากว่าปกแข็งนะคะ การที่จะเขียนให้มันตุยนุ้ยแบบ แบบโฮโบเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะคะ เนื่องจากแบบมันไม่ได้แบบยืดหยุ่นขนาดนั้นนะ อ่ะ มี epilogue เหมือนกันนะคะ อันนี้แปะลงแปะรูปอะไรคงไม่น่าเหมาะ น่าจะแบบเขียนล้วนๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่า โอเค ก็เป็นการรีวิวมิโดริ ห้า ปี สองเล่มนี้นะคะ อ๋อ มีกล่องใส่ด้วยอย่างดีนะฮะ เก็บอย่างดีก็เป็นการรักษา สภาพของสมุดไว้นะจ๊ะ จะไม่ยับย่นตวมตุยแบบโฮโบแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น ห้า ปีที่เรามีในตอนนี้นะคะ และเราก็จะมาถึงเล่มล่าสุดที่เราเพิ่งสอยมานะคะ อันนี้ดูดีนะ ดูดีคล้ายๆเล่มสีเขียวนะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยค่ะ ชื่อว่า five minute time capsule นะคะ เป็นบันทึก สาม ปีของ Book Packer ค่ะ ก็ Facebook เขารู้ว่าเราชอบนะ เขาก็เลยหมุนขึ้นมาให้เราดู แล้วก็เฮ้ยพอดูจากคอนเซปต์การ การดีไซน์สมุดแบบนี้ของเขาเนี่ยนะคะ ก็เลยโดนเลยค่ะ จัดมานะคะ
ขอพูดถึงคอนเซปต์คร่าวๆของสมุดเล่มนี้กันสักนิดนึงนะคะ จากเพจ Book Packer ที่เราสั่งซื้อมาค่ะ
เขาบอกว่าทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นด้วยการคุยกับตัวเองวันละ ห้า นาที ตอบคำถามที่จะช่วยให้คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้นกับสมุด five minute time capsule รวบรวมคำถามและสะท้อนความคิดกว่า สามร้อยหกสิบ คำถาม ตอบคำถามเพียงวันละ ห้า นาที สังเกตพัฒนาการทางความคิดเมื่อกลับมาตอบคำถามเดิมได้ และสมุดใช้ได้ สาม ปีค่ะ
เป็นยังไงคะ คอนเซปต์โอเคเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทุกวันที่เราเขียนบันทึกเนี่ย ส่วนใหญ่เราอาจจะแบบเขียนกิจวัตรประจำวัน ซึ่งมันก็เดิมๆซ้ำๆถูกไหมคะ ทีนี้เขาก็เลยมีคำถามนะคะ ในแต่ละวันที่ไม่ซ้ำกันถึงกว่า สามร้อยหกสิบ คำถามเลยนะคะ อย่างวันแรกเนี่ยปีใหม่วันที่หนึ่ง January เนี่ยเขาถามว่าบทเรียนที่น่าจดจำที่สุดของคุณในปีที่แล้วคืออะไร เราก็ใช้เวลา ห้า นาทีนะคะในการตอบคำถามนี้นะคะ ลงไปในช่องที่เขากำหนดไว้นะคะ ซึ่งแต่ละช่องก็หมายความว่าเป็นแต่ละปีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้ออื่นๆบ้างนะคะ ซึ่งจะ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะคะ อย่างวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ สิ่งที่คุณอยากให้เพื่อนและครอบครัวเข้าใจเกี่ยวกับคุณนะคะ อ่ะ เราก็ตอบคำถามไป พอวนกลับมาอีกปีนึงเนี่ยก็เราก็จะเจอคำถามเดิมถูกไหมคะ ทีนี้แหละเราก็จะได้เห็นว่า เอ๊ะ แต่ละปีเนี่ยเรามีความคิดที่เปลี่ยนไปไหมกับคำถามเดิมๆนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับโฮโบบ้าง เอาจับโฮโบมาเปรียบเทียบได้ทุกเล่มเลยนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แค่จะเปรียบเทียบว่าโฮโบเนี่ยมันก็เป็นบันทึก ห้า ปีที่ให้อิสระในการเขียนของเรานะคะ เราจะเขียนเป็นแนวแบบว่า เฮ้ย การทำงาน หรือถ้าเป็นแบบคุณแม่มีลูกอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะเขียนพัฒนาการของลูกใน ห้า ปี มันก็เป็นคอนเซปต์ได้เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับเล่มนี้มันเป็นการแบบเหมือน reflect ตัวเองอะค่ะ จากการตอบคำถามที่เขาตั้งมาว่า เออ ให้เรามีความคิดกับคำถามนี้ว่ายังไง ก็เป็นการพัฒนาในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ในแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือน reflect กับแต่ละเดือนด้วยนะคะว่า เฮ้ย เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะ คำถามของเขาก็คือว่าสิ่งที่น่าจดจำในเดือนนี้นะคะ เราก็สรุปรวบตึงมาเลยค่ะว่า เดือนนี้เรามีอะไรเป็นที่น่าจดจำนะอย่างเงี้ย เราก็เขียนไป ก็เป็นการสรุปในแต่ละเดือนได้ดีเลยค่ะ นะคะ ก็มีทุกเดือนค่ะ พอจบเดือนเขาก็จะให้เราแบบสรุปสั้นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ดีค่ะดี <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> พูดได้คำเดียวว่าดีมากเลยค่ะ สมควรแก่การมีไว้สักเล่มหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน้าตาก็ดูดีนะคะ ดูดีไม่แพ้ของต่างประเทศเลยราคาก็ไม่แพงนะคะ เล่มนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ เรามาเปรียบเทียบกับ Midori Limited Edition เล่มนี้กันสักนิดนึงนะคะ ด้วยความเป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ หน้าปกก็เลยมีความคล้ายๆกันนะคะหรูหรามาเห่าเช่นกันนะคะ เป็นปกแข็งเหมือนกัน ส่วนกระดาษข้างในเนี่ยจะมีความต่างนิดนึงค่ะ ตัว Midori เขาจะออกสีนวลๆนะคะ กระดาษ แต่ของ Book Packer อันนี้จะเป็นแบบสีขาวนะคะ โอเค และนี่ก็คือสมุดบันทึก สาม ปี ห้า ปีที่เรามีในตอนนี้นะคะ ปีหน้าก็คิดแล้วล่ะค่ะว่าจะใช้เล่มไหน เดี๋ยวจะทำอีกคลิปนะคะสำหรับสมุดปีหน้า ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ